ไว้หญ้า
ชุ่มฉ่ำเลยวันนี้
หญ้าไว้นะดูไว้เราเย็นๆมาไม่ได้ตัด เรามีสำรองไว้
กินสับปะรดเด้อวันนี้ <laughs> โอ้หญ้าเยอะอยู่นี่
เนี่ยหญ้าเยอะ เผื่อ เนี่ย เราไปตื่นตัดเงี้ยเผื่อฝนตก
ฝนตกหนักนะครับ แป้งใครเมื่อเช้า
ผมไปดูเขาเป็นอาทิตย์
แป้งใครเมื่อเช้า
ไปสองคน
บอก
เนี่ยขึ้นไว้อะเผื่อตอนเย็นฝนตกเนี่ย
ยายกินหญ้าไป โอ้หนาวเลย ฝนตกแรงมากอ่ะ ทำโปรแกรมต่อได้ป่ะนี่ <laughs> ทำไมฝนตกแรงแท้